สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสงกรานต์เนาะครับเนาะ ก็วันนี้ก็มารีวิวครับผมเพนียดดักนกครับผม ว่าในบ้านครับผม จะเปิดเพลงเสียงดังก็เลยออกมาข้างนอกครับผม เช่นเคยครับผมสงกรานต์ก็สนุกกันครับผม ตัวนี้เป็นของนกเขาใหญ่ครับผม รูปแบบลักษณะก็ใหญ่ครับผมตัวนี้ใหญ่นกเขาใหญ่ครับผมด้านเข้า ฝั่งนี้ครับผม มีที่ล็อกด้วยแล้วก็ สองชานครับผม ย้อมให้เรียบร้อยครับผม รูปแบบครับผม สองชาน เหยียบข้างนอกครับผม อันนี้นกเขาใหญ่ครับผม มาดูนกเขาชวาครับผมทีนี้ นกเขาชวา จะเป็นรูปแบบนี้ครับผมนกเขาชวา ด้านในครับผม นกเขาชวา แล้วก็เป็นนกปรอดสวนก็ได้ครับผม ตะข่ายอยู่พี่ประมาณสี่เซนครับผม รูปแบบ นกเขาชวา นกปรอดสวน นกกรงหัวจุกครับผม ลักษณะครับผม ต่อเหมือนนกเขาชวาเลยครับผม ใช้ไม้สาวนะครับเนาะ ยกขึ้น รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นกเขาชวา ปับ อันนี้รีวิวครับผมเป็นของนกกวักครับผมนกกวัก ถ้าเป็น ชาวบ้านก็เรียกว่าของนกไก่นาครับผม อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ชมครับผม <coughs> เพราะว่าหวานไม่ได้ลงคลิปครับผม โดนผึ้งต่อย ไปเอาผึ้งก็โดนหลายตัวเลยครับผม นี่ครับผมดูแผล ยังอยู่เลยครับผม ถึงว่าไข่ขึ้นเลยครับผม เต็มหลัง ของนกกวัก ด้านในก็เป็นเหล็กครับผม แล้วก็คลุมผ้า ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบผ้าตัวนี้ก็เปลี่ยนได้ครับผมนะ ตามที่ผมเคยรีวิวให้ชมครับผม จะเป็นแผ่นตะแกรงครับผมที่เหยียบ ถ้าเอาตะแกรงออกมาด้านนอกหน่อยก็มันจะเหยียบมันจะไม่ตกไม่โดนนะผม ตัวนี้คือด้านใน ให้อยู่ด้านใน ให้มาเหยียบตรงนี้ตรงข้างหน้าครับผม เป็นของนกกวักครับผม มันพับได้ครับผมนี่ รูปแบบว่าพับได้จะเป็นแบบนี้ครับผม พับได้ ตอนนี้มีอยู่สี่ใบครับผม สี่ใบ นี่ครับผม รูปแบบใส่นกปลอม สี่ใบครับผม วางกับพื้นครับผม ต่อนกกวักจะวางกับพื้น รูปแบบก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผม อันนี้ไม่พลาดครับผม ถ้าตบทีไรไม่พลาดเลย เผื่อ เอฟ ซี ชอบครับผม นี่ นกกวักด้านในครับผม อันนี้เป็นหุ่นปลอมครับผม นกยาง เป็นนกยาง นี่ครับผม เรียบร้อย พับเรียบร้อยครับผม นกก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม ดิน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  โอเคครับผม มาดูของนกบินหลาครับผม นี่นกบินหลาครับผม ดูด้านหน้าครับผม นกบินหลา นกกรงหัวจุก นกปรอดสวน ได้หมดครับผม นี่ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นที่แขวนครับผม แขวนบนต้นไม้แล้วก็นกยิงใส่แล้วก็ ไปต่อได้เลยครับผม อันนี้แบบย้อมครับผม ตัวนี้แบบไม่ย้อมครับผม งานไม้ไผ่เลย ลักษณะครับผม อันนี้เป็นหวาย โขงหวายครับผม แล้วก็ตะกร้อตะกร้อเป็นเหล็กครับผมตะกร้อเป็นเหล็กทั้งหมด แล้วก็ฝาปิดครับผม จะเป็นไม้ทั้งหมดครับผม ตะกร้อส่วนตะกร้อก็เป็นเหล็กด้านหน้าเป็นเหล็กอ่าชมเลยครับผม เราจะรีวิวในบ้านครับผมรีวิวไม่ได้เพราะว่าเสียงดังมากเลยครับผม ก็เทศกาลครับผมเข้าใจครับผมไม่เป็นไรครับผมต้องออกมาข้างนอกครับผม อันนี้ครับผม ก็สอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด ครับผม ทาง Facebook ก็บ่าวบึงกาฬนอนนาเดอร์ครับผม ทาง YouTube ก็บ่าวบึงกาฬ นอนนาคนรักไก่ต่อครับผม แล้วก็จะมีอันนี้ก็เป็นนกเขาใหญ่ครับผม ทั้งหมดมี ห้าหกใบครับผม พร้อมใช้งานเลยครับผม นกเขาใหญ่ครับผม ลักษณะ นกเขาใหญ่ครับผม ชานเดียวครับผม ตัวนี้ก็นกเขาใหญ่ครับผม พร้อมใช้งานครับผม สองชานแล้วก็ชานเดียวครับผม ดูด้านในครับผม มีที่เดินให้เรียบร้อยครับผม ขอนนอกครับผมเหยียบขอนนอก ลักษณะครับผม เหยียบข้างนอกครับผม ถ้าเหยียบในมันจะ ช้าหน่อยอันนี้เหยียบข้างนอกครับผม ครับ นกเขาใหญ่ครับผมพอตาข่ายมันกว้างครับผมตาข่าย เป็นนกของนกเขาใหญ่ อันนี้คือย้อมให้เรียบร้อยแล้วผม อืมตามนี้เลยครับผม เผื่อถูกใจ เอฟ ซี ครับผม ระบบสองชานนะผม ไม้สาว สาวขึ้นครับผม เวลาเอาไปต่อ อ่ะก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมที่รับชมและติดตามกระบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม ก็วันสงกรานต์ครับผมก็ขอให้เล่นน้ำอย่างปลอดภัยทุกท่านครับผม เอฟ ซี กลับมาบ้านก็ขอให้สนุกทุกท่านครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับไป